สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วเป็นคำพูดเริ่มต้นที่เหมือนเดิมเป๊ะทุกคลิปค่ะวันนี้เราจะทำเมนูเครื่องดื่มกันซึ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ กาแฟน้ำมะปี๊ดค่ะทุกคนรู้จักน้ำมะปี๊ดไหมมะปี๊ดก็คืออันนี้นี่เองก็คือส้มจี๊ดใช่ไหมแต่ที่จังหวัดจันทบุรีอ่ะเขาจะเรียกว่าส้มมะปี๊ดค่ะซึ่งเมื่อก่อนหนูจะชอบกินแบบน้ำโซดามะปี๊ดใช่ไหมแต่ปัจจุบันอ่ะเวลาไปอ่ะมันเริ่มมีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาก็เป็นน้ำส้ม มะปี๊ดกาแฟน้ำส้มมะปี๊ดเออเราก็เลยชอบแล้วก็เอามาลองทำกันดูค่ะ วัตถุดิบง่ายๆเหมือนเดิมช็อตกาแฟนะคะ น้ำมะปี๊ดค่ะอันนี้นุ้ยใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร หรือประมาณสี่ลูกนะคะแล้วก็น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันแล้วก็โซดาน้ำแข็งโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มจากส่วนผสมส่วนผสมของตัวน้ำมะปี๊ดก่อนนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร เช่นเดียวกันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาเติมในแก้วนะคะ เราเริ่มจากการเอาตัวน้ำเชื่อมกับน้ำมะปี๊ดที่เราผสมไว้ใส่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อตอน เราเสิร์ฟอะค่ะมันจะได้แยกชั้นสวย แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยขออนุญาตเท แล้วก็น้ำแข็งก้อนกลมหมดทุกคนขอใช้ก้อนเหลี่ยมผสมนะคะ โอเคหลังจากนั้นเราตามด้วยโซดาค่ะ ใส่ลงไปเลย แฟนนะคะทุกคน อุ้ยหก แค่นี้ก็เป็นเสร็จพิธีแต่เพื่อความสวยงามค่ะทุกคน นุ้ยขอแต่งด้วยตัวส้มมะปี๊ดนี่แหละ เพื่อความสวยงามเดี๋ยวเรามาตกแต่งนะคะนุ้ยใช้ส้มมะปี๊ดที่เราหั่นไปแล้ววางลงไปแล้วก็ใช้ใบโรสแมรี่ ป้า แค่นี้ก็ถือเป็นเครื่องดื่มอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ อร่อยทำง่ายสดชื่นมากๆด้วยค่ะหวานเปรี้ยวซ่าแล้วก็มีรสชาติของกาแฟหอมๆนะคะ